สวัสดีครับ ผมอนันต์ ผู้พาณิชย์ รองผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมส่งเสริมการเกษตรจำกัด ขอเชิญสมาชิกผู้มีสิทธิ์ทุกท่านนะครับ มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนสรรหา Online เพื่อเลือกประธานกรรมการ กรรมการดำเนินการ และผู้ตรวจสอบกิจการ ปีบัญชี สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกเจ็ด นะครับ เพื่อเลือกคนที่ท่านชอบ คนที่ท่านเชื่อ คนที่ท่านไว้วางใจมาดูแลกิจการสหกรณ์ของเรา ในวันศุกร์ที่ หก มกราคม สองห้าหกหก เริ่มตั้งแต่เวลาตีห้าถึงสองทุ่มนะครับ สมาชิกผู้มีสิทธิ์ที่มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนสรรหา Online นะครับ ก็จะได้รับเงินสนับสนุนการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสหกรณ์ท่านละ หกร้อย บาท สำหรับสมาชิกที่ไม่ได้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนสรรหา และสมาชิกสมทบก็จะได้รับเงินท่านละ สามร้อย บาท โดยสหกรณ์จะโอนเงินดังกล่าวเข้าบัญชีออมทรัพย์ Online ของท่านภายในเดือนมกราคม สองห้าหกหก ครับ การเตรียมตัวเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการลงคะแนนสรรหานะครับมีอยู่ สาม เรื่องนะครับที่ท่านต้องเตรียมล่วงหน้านะครับ ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง เลขสมาชิกของท่านนะครับ หก หลัก สอง เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และ สาม รหัสผ่านการลงคะแนนสรรหา Online หก หลักครับ สมาชิกสามารถจะดูรหัสผ่านเพื่อลงคะแนนสรรหา Online นะครับได้จากข้อมูลส่วนตัวนะครับของท่านทางเว็บไซต์ของสหกรณ์ การตรวจสอบจาก Application สหกรณ์หรือในระบบลงคะแนนสรรหานะครับก็จะมีคำว่าลืมรหัสผ่านครับก็สามารถตรวจสอบได้ในช่องทางนี้ด้วยนะครับ และในส่วนของข้าราชการบำนาญและสมาชิกที่นำส่งด้วยตนเอง ก็สามารถดูได้จากใบเสร็จรับเงินประจำเดือนตุลาคม และเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ที่ทางสหกรณ์ได้จัดส่งให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนี้สหกรณ์ก็จะมีการส่งรหัสผ่านสำหรับการลงคะแนนสรรหาทาง เอส เอ็ม เอส ให้กับสมาชิกทุกท่านในวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกหก ด้วยครับ หากสมาชิกท่านใดมีความประสงค์จะเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์หรือหมายเลขโทรศัพท์ของท่านที่อยู่กับสหกรณ์ไม่เป็นปัจจุบันแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งเปลี่ยนได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สอง หรือท่านจะแจ้งผ่าน ไลน์ Official ของสหกรณ์ แอท โดเอ โคออป เพื่อปรับปรุงข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันนะครับ ก่อนวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกหก ขอเรียนย้ำนะครับ หากจะแจ้งเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์ ขอท่านแจ้งสหกรณ์ก่อนวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกหก เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะสามารถรับข้อมูลรหัสผ่านจากทาง เอส เอ็ม เอส ได้ก่อนการลงคะแนนสรรหาครับสำหรับสมาชิกที่จะมีสิทธิ์ในการลงคะแนนสรรหานะครับ ก็จะได้แก่สมาชิกที่เป็นอยู่แล้ว และผู้ที่ยื่นใบสมัครการเป็นสมาชิกถึงสหกรณ์ ซึ่งเอกสารจะต้องครบถ้วนสมบูรณ์ภายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม จึงจะมีสิทธิ์ลงคะแนนสรรหาสำหรับในการสรรหาครั้งนี้ครับ ทั้งนี้สหกรณ์ได้มีการจัดแบ่งพื้นที่เพื่อกระจายความหนาแน่นสำหรับการลงคะแนนสรรหานะครับ โดยแบ่งออกเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลงคะแนนในช่วงตั้งแต่เวลาตีห้าถึงบ่ายโมง ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ รวมถึงส่วนกลางก็จะลงคะแนนได้ตั้งแต่บ่ายโมงถึงสองทุ่มครับ อย่าลืมนะครับ ศุกร์ที่ หก มกราคม สองห้าหกหก ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงสองทุ่ม เรามีนัดลงคะแนนสรรหา Online เพื่อเลือกประธานกรรมการ กรรมการดำเนินการ และผู้ตรวจสอบจัดการของสหกรณ์นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากสมาชิกทุกท่าน ทุกเสียง ทุกสิทธิ์คือพลังความคิดแห่งการพัฒนา ขอบคุณครับ